ไม่ต้องวิ่งไปพิธีเลย
只有一个梦想，相信自己，如何原理到大จงมีความฝัน เชื่อมั่นในตนเอง ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึง เรียนผู้นำระดับ director และสมาชิกครอบครัว Kangzen ที่รักทุกท่าน ดิฉันนางสาวณัฎณิชา วัฒนาฟุ้งเจริญ Star Manager จากพัทยาค่ะ ผู้ที่เปิดโอกาสทองทางธุรกิจให้แก่ดิฉันได้แก่ท่านคราวกนกวลีคำลือชัยค่ะ ดิฉันนะคะเป็นคนภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่จังหวัดเชียงราย ดิฉันจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย สาขาวิชาศิลปศาสตร์บัณฑิตเอกวิชาภาษาจีนค่ะ หลังจากที่ดิฉันสำเร็จการศึกษานะคะ ดิฉันก็ได้เข้ามาทำงานที่พัทยา ในช่วงที่เข้ามาทำงานที่พัทยาค่ะ ดิฉันก็ได้มาดูแลกิจการร้านกาแฟให้กับพี่สาว ซึ่งดูแลกิจการไปสักปีหนึ่งอะค่ะ กิจการก็ดำเนินไปด้วยดีค่ะ แต่หลังจากนั้นก็เกิดวิกฤตการณ์หนึ่งวิกฤตการณ์ขึ้นมาก็คือทางเจ้าของพื้นที่เขาได้ เพิ่มค่าเช่าจาก1เท่าตัวเป็น2เท่าตัวค่ะ ซึ่งในตอนนั้นเราไม่สามารถที่จะ สู้กับค่าเช่าที่แพงได้ ดิฉันกับพี่สาวจึงตัดสินใจในการเซ้งร้านกาแฟ เมื่อเซ้งร้านกาแฟเสร็จค่ะ ดิฉันก็ได้ไปสมัครงานที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ในช่วงที่ทำงานที่โรงแรมแห่งนั้น ในช่วงเลิกงานนะคะ ดิฉันก็ได้แวะเวียนไปหาท่านคาวกนกวลีค่ะ และท่านได้พูดถึงความสวยงามของธุรกิจ Kangzen และก็ท่านได้พูดแนวคิดให้ดิฉันนำกลับไปคิดว่าเธอจะเป็นลูกจ้างตลอดไป หรือว่าเธออยากย้ายตัวเองค่ะ ให้มาอยู่ฝั่งขวามือ ดิฉันจึงนำกลับไปคิดค่ะ และในช่วงนั้นประจวบเหมาะกับ น้องสตาฟที่ศูนย์ออทไลน์ของท่านกำลังจะลาออก ดิฉันก็เลยตัดสินใจในการลาออกจากพนักงานประจำที่โรงแรมแห่งนั้น เพื่อมาเป็นพนักงานที่ศูนย์ออทไลน์ของท่านคาวกนกวลี เมื่อดิฉันได้มาทำงานเป็นพนักงานที่ศูนย์ออทไลน์ของท่านคาวกนกวลีค่ะ ดิฉันก็ได้ศึกษาในเรื่องของวิธีการทำธุรกิจ ว่าเราจะทำธุรกิจของเราเนี่ยทำยังไงให้ธุรกิจของเราเนี่ยประสบความสำเร็จ ซึ่งก่อนที่เราจะเริ่มในการทำธุรกิจค่ะ เราต้องสมัครสมาชิกก่อน การสมัครสมาชิก KKD ก็จะอยู่ที่ 500 บาท เมื่อเราสมัครสมาชิกเสร็จใช่ไหมคะ เราก็จะสร้างแบรนด์ตัวเอง เมื่อสร้างแบรนด์ตัวเองเสร็จเราก็มีการเรียนค่ะ ไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไรเราก็มีการเรียนอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็เรียนค่ะ เรียนในที่นี้ก็จะมีอยู่2ฝั่งด้วยกัน ก็คือฝั่ง upline หรือว่า center กับฝั่งบริษัทค่ะ ฝั่ง upline นะคะ เราจะเรียนในเรื่องของแนวคิดการทำธุรกิจค่ะ เมื่อเรียนแนวคิดการทำธุรกิจเสร็จ เราก็เรียนในเรื่องของวิธีการทำธุรกิจค่ะ ว่าเราจะทำธุรกิจของเราเนี่ยทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ เมื่อเรียนแล้วใช่ไหมคะ เราก็บวกกับการเรียนแผนธุรกิจค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะดิฉันจะมาพูดถึงในเรื่องของแผนธุรกิจเบื้องต้นของบริษัทนะคะ เมื่อเราเรียนเสร็จใช่ไหมคะ ก็เรียน product ต่างๆของบริษัท ในฝั่งของบริษัทค่ะ เราก็จะเรียนในเรื่อง Level Marketing 1 นะคะ ค่าเรียนก็จะอยู่ที่ 900 บาท ซึ่งเรียนในเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพของเรา แล้วก็ 2 นะคะ เรียน Level Marketing 2 นะคะ ก็คือค่าเรียนก็เท่ากันค่ะ อยู่ที่ 900 บาทเหมือนกัน จะเรียนในเรื่องของ Product สินค้าต่างๆของบริษัทค่ะ และในส่วนตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของเรียนของ UB5 Professional ด้วย และเมื่อเรียนจบใช่ไหมคะ ก็จะมีงานฟอรัมค่ะ เป็นงานฟรีก็จะมีในเรื่องของ Star Manager Forum แล้วก็ Director Forum นะคะ เมื่อท่านดำรงคุณสมบัติครบตามที่บริษัทกำหนดไว้ เมื่อท่านเรียนจบใช่ไหมคะ ท่านก็จะต้องออกไปทำงาน การทำงานในที่นี้ก็คือเราต้องออกไปทำงานอย่างจริงจัง 3-5 ปีค่ะ การทำงานก็คือท่านจะต้องไปค้นหารายชื่อส่วนตัว เมื่อค้นหารายชื่อส่วนตัวแล้วท่านก็มาแยกค่ะ แยกประเภทว่าท่านจะไปขายสินค้าให้กับคนนั้น หรือว่าท่านจะไปขยายธุรกิจต่อยอดธุรกิจของท่านค่ะ เมื่อท่านทำงาน 3-5 ปีอย่างจริงจังแล้วใช่ไหมคะ ท่านก็จะเกษียณอายุ เมื่อท่านเกษียณอายุค่ะ ท่านจะมีทั้ง freedom ในเรื่องของการเวลา การงาน การเงินนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าธุรกิจของเราเนี่ยสวยงามยังไง แล้ววิธีการทำธุรกิจของเราอะค่ะ ว่าเราจะทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จในธุรกิจนั้น อีกเรื่องหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแผนการตลาด ซึ่งแผนการตลาดของบริษัทเนี่ย จะสามารถทำให้เราเนี่ยขึ้นตำแหน่งได้อย่างง่ายดายนะคะ เพราะว่าเราสามารถสะสมคะแนนของเราได้ด้วย แล้วก็แผนการตลาดของบริษัทนะคะยังจ่ายสูงสุดถึง 85% เลยนะคะ แล้วก็รอบการทำธุรกิจเมื่อท่าน สมัครสมาชิกในวันแรกอะค่ะ ท่านก็จะมีแคตตาล็อกใช่ไหมคะ ในแคตตาล็อกอะค่ะก็จะมี ที่ PV กับ BV แล้วก็ DP แล้วก็ RP นะคะ ใน ส่วนของ PV กับ BV เนี่ยของบริษัทเนี่ยจะมีตัวเลขที่เท่ากันก็คือ 415 PV 415 PV เท่ากันนะคะ แล้วก็ DP เนี่ยจะอยู่ที่ 1,100 1,000 กับ 10 บาทนะคะ ซึ่งเป็นราคาสมาชิกนะคะ ส่วน DP เนี่ยจะอยู่ที่ 1,350 บาท ราคาข้างกล่องหรือว่าราคาขายปลีกนะคะ การคำนวณรายได้นะคะ เราก็จะนำในเรื่องของ BV เนี่ยเป็นการคำนวณรายได้คืนกลับให้กับเรา ส่วน PV เนี่ยนำมาเพื่อสะสมเพื่อบอกตำแหน่งของเรานะคะ ในรอบการทำธุรกิจค่ะ เราจะมีรอบในการทำธุรกิจก็คือเริ่มจากวันที่ 1 นะคะ ถึงสิ้นเดือน สมมุติว่าในเดือนนี้เป็นเดือนมีนาคมนะคะ จะมีอยู่ที่วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 สมมุติว่าวันที่ 31อะค่ะ ตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ บริษัทจะเลื่อนออกให้เรา 1 วันก็คือปิดยอดวันที่ 1 ของเดือนถัดไป การจ่ายโบนัสนะคะ บริษัทจะจ่ายทุกๆวันที่ 12 ของเดือนถัดไปค่ะ แต่ถ้าวันที่ 12อะค่ะ ตรงกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ บริษัทจะเลื่อนเข้าให้เรา 1 วันก็คือ การจ่ายโบนัสบริษัทจะเลื่อนเข้าจ่ายก่อน 1 วัน แต่การปิดยอดค่ะ บริษัทจะเลื่อนออกให้เรา 1 วัน ธนาคารที่บริษัทจะโอนค่าคอมมิชชั่นให้กับเรานะคะ จะมีอยู่ 4 ธนาคารด้วยกันก็คือ 1 เลยธนาคารกรุงเทพนะคะ 2 ธนาคารกสิกรไทยค่ะ แล้วก็ 3 ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ แล้วก็ 4 ค่ะ ธนาคารกรุงไทยค่ะ แต่สำหรับสมาชิกท่านไหนนะคะ ที่สมัครในเดือนแรกค่ะ ท่านจะได้รับเป็น gift voucher check มานะคะ ท่านสามารถนำ gift voucher check นั้นนะคะไปเป็นส่วนลดในการซื้อสินค้านะคะ พร้อมแนบบัตรสำเนาบัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุไปด้วย แต่สำหรับสมาชิกท่านไหนที่ต้องการแลกเป็นเงินสดนะคะ สามารถไปแลกที่สำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพได้ พร้อมกับการนำ gift voucher check อะค่ะ พร้อมกับสำเนาบัตรประชาชนไปด้วยนะคะ ที่ยังไม่หมดอายุนะคะ ซึ่งแผนการตลาดของบริษัทนะคะจะแบ่งไว้ 3 ส่วนด้วยกัน ในส่วนที่ 1 นะคะก็คือส่วนลดกลุ่มส่วนตัวเนี่ย 10-30% แล้วก็ในส่วนที่ 2 นะคะ โบนัสชั้นผู้นำเนี่ยสูงสุดถึง 46% และในส่วนที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นกองทุนต่างๆอีก 9% ซึ่งสำหรับในวันนี้อะค่ะที่ดิฉันจะมาอธิบายดิฉันจะมาอธิบายในส่วนที่ 1 กันก่อนก็คือส่วนลดกลุ่มส่วนตัวนะคะ 10-30% การสะสมเพื่อขึ้นตำแหน่งของเรานะคะ บริษัทเขาได้กำหนดไว้ว่า ถ้าเรามีคะแนนสะสมอะค่ะตั้งแต่ 3,000 PV ขึ้นไป เราจะอยู่ที่ 10% ค่ะ ถ้าเรามีคะแนนสะสมตั้งแต่ 15,000 PV เราจะอยู่ที่ 14% ค่ะ ถ้าเรามีคะแนนสะสมอยู่ที่ 30,000 PV เราจะอยู่ที่ 18% แต่ถ้าเรามีคะแนนสะสมตั้งแต่ 60,000 PV ขึ้นไปใช่ไหมคะ แต่ในเดือนนั้นเรามีคะแนนกลุ่มส่วนตัวอยู่ที่ 15,000 PV เราจะอยู่ที่ 2% ถ้าเรามีคะแนนสะสมตั้งแต่ 60,000 PV ขึ้นไปแล้ว แต่ในเดือนนั้นเรามีคะแนนกลุ่มส่วนตัวอยู่ที่ 30,000 PV เราจะอยู่ที่ตำแหน่ง 30% และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ สิ่งที่เราต้องจำแล้วก็ทำความเข้าใจ ก็จะมีอยู่คำสามคำค่ะ ที่เราต้องทำความเข้าใจนะคะ ก็จะมีคะแนนส่วนตัวนะคะ คะแนนส่วนตัวค่ะ มาจากกินใช้ของเราส่วนตัว แล้วก็การขายส่วนตัวจาก KKM นะคะ ดิฉันจะวง KKM ไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวดิฉันจะมาบอกความหมายค่ะ และคะแนนกลุ่มส่วนตัวนะคะ คะแนนกลุ่มส่วนตัวค่ะ ได้มาจากนะคะ คะแนนส่วนตัวของเราค่ะ บวกด้วย KKD ของเรานะคะ หรือว่าองค์กรภายใต้สายงานของเรานะคะ ดิฉันจะวง KKD ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะมาบอกความหมาย แล้วก็คะแนนสะสมนะคะ คะแนนสะสมค่ะ สะสมเพื่อบอกตำแหน่งของเรา ก็คือสะสมตั้งแต่เริ่มแรกที่เราเริ่มทำธุรกิจ ที่เมื่อสักครู่ที่ดิฉันได้บอกไปว่าดิฉันจะมาบอกความหมายของคำว่า KKM กับ KKD ใช่ไหมคะ KKD นะคะ ก็คือสำหรับผู้ที่ต้องการทำธุรกิจกับบริษัทค่ะ จะมีค่าสมัครอยู่ที่ 500 บาท ส่วน KKM นะคะ ก็คือผู้ที่ต้องการบริโภคสินค้าของทางบริษัทนะคะ ค่าสมัครก็จะอยู่ที่ 100 บาทค่ะ ดิฉันจะลองยกตัวอย่างการขึ้นตำแหน่ง Star Manager นะคะ หรือว่าตำแหน่งแรกของบริษัทค่ะ ถ้าสมมติว่าในเดือนที่ 1 นะคะ คุณมีคะแนนส่วนตัวอยู่ที่ 3,000 PV มีคะแนนกลุ่มส่วนตัวอยู่ที่ 3,000 PV มีคะแนนสะสมอยู่ที่ 3,000 PV ท่านจะอยู่ที่ 10% ค่ะ การคำนวณรายได้นะคะ ก็เอาตำแหน่งของเราอะค่ะ คูณด้วยคะแนนกลุ่มส่วนตัวของเรานะคะ ก็คือ 3,000 PV ก็จะเป็นรายได้คืนกลับให้กับเราค่ะ เราก็นำ 3,000 PV อะค่ะ มาหยอดกระปุกไว้ ในเดือนที่ 2 ค่ะ ท่านมีคะแนนส่วนตัวอยู่แล้ว 3,000 PV มีคะแนนกลุ่มส่วนตัวอยู่ที่ 12,000 PV 12,000 PV นั้นมาจากนะคะ ของตัวท่านเองค่ะ 3,000 PV นะคะ แล้วบวกกับสมาชิกภายใต้องค์กรของท่านอีก 9,000 PV รวมทั้งหมดท่านจะมีคะแนนกลุ่มส่วนตัวอยู่ที่ 12,000 PV ในเดือนที่แล้วค่ะ ท่านมีคะแนนสะสมอยู่แล้วใช่ไหมคะ ที่ 3,000 PV มาบวกกับในเดือนนี้ท่านจะมีคะแนนสะสมอยู่ที่ 15,000 PV ใช่ไหมคะ ท่านก็จะอยู่ที่ 14% ค่ะ การคำนวณรายได้นะคะ ก็คำนวณจากตำแหน่งของท่านค่ะ 14% นะคะ นำมาคูณกับ คะแนนกลุ่มส่วนตัวของท่านนะคะก็คือ 12,000 PV นะคะท่านก็จะ นั่นก็จะเป็นรายได้คืนกลับให้กับท่านนะคะ ท่านก็เอา 15,000 PV อะค่ะ มาหยอดกระปุกไว้ ในเดือนที่ 3 ค่ะ ท่านก็มีคะแนนส่วนตัว 3,000 PV มีคะแนนกลุ่มส่วนตัว 15,000 PV 15,000 PV นั้นมาจากนะคะ ส่วนตัวของท่าน 3,000 PV ค่ะ แล้วก็มาจากภายใต้องค์กรของท่านอีก 12,000 PV รวมทั้งหมดก็จะอยู่ที่ 15,000 PV ในเดือนที่แล้วท่านมีคะแนนสะสมอยู่แล้ว 15,000 PV ใช่ไหมคะ มาบวกกับในเดือนนี้ 15,000 PV ค่ะ ท่านจะมีคะแนนสะสมอยู่ที่ 30,000 PV ท่านจะอยู่ที่ 18% ค่ะ การคำนวณรายได้นะคะ ก็เอาตำแหน่งของท่านค่ะ 18% นะคะ คูณด้วยคะแนนกลุ่มส่วนตัวนะคะ ก็คือ 15,000 PV ค่ะ ก็จะเป็นรายได้คืนกลับให้กับท่านค่ะ ท่านก็เอา 30,000 PV อะค่ะ มาหยอดกระปุกไว้ค่ะ ในเดือนที่ 4 ค่ะ ท่านก็มีส่วนตัวนะคะ 3,000 PV มีคะแนนกลุ่มส่วนตัวค่ะที่ 30,000 PV 30,000 PV มาจากนะคะของส่วนตัวของท่าน 3,000 PV และมาจากสมาชิกภายใต้องค์กรของท่าน 27,000 PV รวมเป็น 30,000 PV ค่ะ ในเดือนที่แล้วท่านมีสะสมอยู่แล้ว 30,000 PV ใช่ไหมคะนำมาบวกกับ 30,000 PV ในเดือนนี้ท่านก็จะมีคะแนนสะสมอยู่ที่ 60,000 PV ค่ะ ท่านก็จะอยู่ที่ตำแหน่ง 30% หรือตำแหน่ง Star Manager ค่ะ ก็การคำนวณรายได้นะคะ ก็เอาตำแหน่งของท่านค่ะ 30% นะคะ คูณด้วยคะแนนกลุ่มส่วนตัวนะคะ นั่นก็คือ 30,000 PV ค่ะ ก็จะเป็นรายได้คืนกลับให้กับท่าน ท่านก็นำ 60,000 PV อะค่ะ มาหยอดกระปุกไว้ เพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ดิฉันจะลองยกตัวอย่างค่ะ ว่าที่ดิฉันกล่าวมา ข้างต้นนั้นทุกท่านเข้าใจไหมนะคะ สมมุตินะคะว่าในเดือนนี้ท่านมีคะแนนส่วนตัวนะคะอยู่ที่ 12,000 PV มีคะแนนกลุ่มส่วนตัวอยู่ที่ 5,000 PV มีคะแนนสะสมอยู่ที่ 17,000 PV ท่านจะอยู่ที่ตำแหน่งไหนคะ
14%
14% ใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ และถ้าสมมุติว่าในเดือนนี้ท่านมีคะแนนส่วนตัวอยู่แล้ว 900 PV ค่ะ มีคะแนนกลุ่มส่วนตัวอยู่ที่ 15,000 PV นะคะ แล้วก็มีคะแนนสะสมอยู่ที่ 30,500 PV ท่านจะอยู่ที่ตำแหน่งไหนคะ
18
18% ใช่ไหมคะ แต่ว่าในเดือนนี้ท่านจะไม่ได้รับโบนัสนะคะ เพราะว่าท่านมีคะแนนสะสมคือตั้งแต่ 30,000 PV ขึ้นไปอยู่แล้วเนาะ แล้วก็มีคะแนนกลุ่มส่วนตัว 15,000 PV แต่ในเดือนนั้นท่านไม่ได้รักษายอดส่วนตัวของท่านนั่นก็คือ 1,000 PV แต่ท่านมีแค่ 900 ซึ่งในเดือนนี้ท่านจะไม่ได้รับโบนัสกลับคืนค่ะ ค่ะสมมติว่าท่านมีคะแนนส่วนตัวนะคะ 1,800 PV ค่ะ มีคะแนนกลุ่มส่วนตัวนะคะ 8,000 PV ค่ะ มีคะแนนสะสมอยู่ที่ 11,000 PV ท่านจะอยู่ที่ตำแหน่งไหนคะ
10
10%ค่ะ
10% ใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะคะ ถ้าท่านมีคะแนน 3,500 PV มีคะแนนกลุ่มส่วนตัวอยู่ที่ 17,000 PV นะคะ มีคะแนนสะสมอยู่ที่ 66,000 PV ท่านจะอยู่ที่ตำแหน่งไหนคะ
22
22%
22% ใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ เพราะว่าท่านมีคะแนนสะสมตั้งแต่ 60,000 PV ขึ้นไปใช่ไหมคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ถ้าท่านมีคะแนนส่วนตัวอยู่ที่ 1,000 PV นะคะ มีคะแนนกลุ่มส่วนตัวอยู่ที่ 30,000 PV ค่ะ มีคะแนนสะสมอยู่ที่ 60,000 PV ท่านจะอยู่ที่ตำแหน่งไหนคะ
30% ค่ะ
SM
SM ใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ เพราะว่าท่านมีคะแนนสะสมนะคะ ตั้งแต่ 60,000 PV ขึ้นไป มีคะแนนกลุ่มส่วนตัว 30,000 PV ขึ้นไป แล้วก็มีคะแนนส่วนตัวอยู่ที่ 1,000 PV นะคะ ดิฉันจะสรุปในการขึ้นตำแหน่ง Star Manager นะคะ ก็คือ 1 เลย ท่านจะต้องมีคะแนนส่วนตัวค่ะ ตั้งแต่ 1,000 PV ขึ้นไป แล้วก็มีคะแนนกลุ่มส่วนตัวค่ะ ตั้งแต่ 30,000 PV ขึ้นไป และมีคะแนนสะสมนะคะ ตั้งแต่ 60,000 PV ขึ้นไป ท่านจะถึงจะดำรงคุณสมบัติครบในการขึ้นตำแหน่ง Star Manager นะคะ และเมื่อท่านดำรงคุณสมบัติครบแล้วท่านยังจะได้ผลประโยชน์อีก 2 อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 เลยก็คือกองทุนการศึกษาค่ะ 1% และกองทุนการท่องเที่ยวอีก 4% รวมทั้งหมดนะคะ สูงสุดถึง 35% เลยนะคะ เมื่อเราทราบแล้วใช่ไหมคะว่า
ถามเลยครับ
คะ
SM ก็คือขึ้นยังไงบ้างสิครับขออีกทีหนึ่งครับ
ขออีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ การขึ้นตำแหน่ง Star Manager นะคะ ก็คือ 1 เลยต้องมีคะแนนส่วนตัวนะคะ ตั้งแต่ 1,000 PV ขึ้นไปค่ะ แล้วก็มีคะแนนกลุ่มส่วนตัวนะคะ ตั้งแต่ 30,000 PV ขึ้นไปค่ะ แล้วก็มีคะแนนสะสมนะคะ ตั้งแต่ 60,000 PV ขึ้นไปค่ะ ท่านถึงจะดำรงคุณสมบัติครบค่ะ เข้าใจแล้วเนาะ
เข้าใจครับ
ค่ะและก็เมื่อเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าในการขึ้นตำแหน่ง Star Manager ค่ะเราต้องทำยังไงและต่อไปนะคะดิฉันจะลองยกตัวอย่างในการสร้างเครือข่ายง่ายๆนะคะว่า โดยการเริ่มจากตัวเรานะคะก็คือเราสมัครสมาชิกใช่ไหมคะ KKD 500 บาทแต่ว่าเราซื้อผลิตภัณฑ์ซื้อใช้เอง 1,000 PV แต่ในช่วงที่เราสมัครอะค่ะเรายังหาคนที่อยากทำธุรกิจไม่เจอหาแต่ผู้บริโภคใช่ไหมคะก็ท่านก็หาไปเรื่อยๆค่ะสมมุติว่าผ่านไป3เดือนนะคะท่านหาผู้บริโภคได้30คนใช่ไหมคะก็เอา30คนคูณด้วยคนละ 1,000 PV นะคะคูณด้วย 1,000 PV ก็จะเท่ากับ 30,000 PV ค่ะคูณด้วยตำแหน่งของท่านก็คือ 30% ในเดือนนั้นท่านจะมีรายได้ 9,000 บาทท่านพอหรือยังคะ
ไม่พอ
ไม่พอ
ค่ะ
ไม่พอใช่ไหมคะแต่สมมุติท่านทำไปแล้วผ่านไปจาก3เดือนเป็น1ปีค่ะจาก30คนเป็น100คน คนเก่าก็ยังบริโภคซ้ำเหมือนเดิมนะคะและท่านก็หาคนใหม่มาเพิ่มจาก30คนเป็น100คนคนละ 1,000 PV เอา 1,000 PV คูณด้วย100คนนะคะก็จะเท่ากับ 100,000 PV คูณด้วยตำแหน่งของท่านค่ะก็คือ 30% เท่ากับ 30,000 บาทท่านพอใจหรือยังคะ
ไม่พอ
ไม่พอ
ยังไม่พอใช่ไหมคะค่ะถ้าท่านทำไปเรื่อยๆ
ค่ะ
3-5 ปีนะคะจาก100คนค่ะเป็น 1,000 คนคนเก่านะคะก็ยังบริโภคซ้ำเหมือนเดิมท่านก็หาผู้บริโภคใหม่ไปเรื่อยๆในเวลาที่เพิ่มขึ้นนะคะจาก100คนเป็น 1,000 คนคนละ 1,000 PV 1,000 PV คูณ100คนเท่ากับ1ล้าน PV คูณด้วยตำแหน่งของท่าน 30% ท่านจะได้รับรายได้เดือนละ 300,000 บาทท่านพอไหมคะ
ไม่พอค่ะอยากได้เยอะ
เกือบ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 
เกือบแค่เกือบใช่ไหมคะยังไม่พอใช่ไหมคะค่ะถ้าไม่พอนะคะสมมติว่า
เกือบเกือบ
ท่านโชคดีค่ะท่านหาไปเรื่อยๆแล้ว เกิดมีคนนึงอะค่ะสนใจอยากทำธุรกิจเหมือนท่านเขาก็สมัคร KKD ค่ะ500 บาทแล้วก็เริ่มทำธุรกิจเหมือนท่านในเดือนแรกที่ท่านทำนะคะก็คือเขาก็หาผู้บริโภคคนละ 1,000 PV นะคะหาไปเรื่อยๆซึ่งทั้งหมดเนี่ยค่ะจะเป็นเสน่ห์ของเครือข่ายค่ะสร้างง่ายๆโดยเริ่มจากตัวเรานะคะ ดิฉันเชื่อว่าในห้องนี้ค่ะทุกคนก็มีความฝันคืออยากมีบ้านอยากมีรถอยากมีอิสรภาพทางด้านการเงินการเวลาแต่ทุกท่านจะทำอาชีพไหนล่ะเพื่อที่ท่านจะได้ในสิ่งที่ท่านต้องการ ท่านจะทำเป็นลูกจ้างตลอดไปท่านจะได้ในสิ่งที่ทุกท่านต้องการไหมคะ
ๆไม่ได้
ไม่
ไม่ใช่ไหมคะเราต้องหาในสิ่งที่
ค่ะ
เราอยากทำและทำให้เราประสบความสำเร็จ ดิฉันเชื่อว่าเมื่อดิฉันก้าวมาในธุรกิจนี้ค่ะ ดิฉันจะประสบความสำเร็จแน่นอน เพราะว่าดิฉันได้อยู่กับคนที่เก่งและคนที่ประสบความสำเร็จถึง3ท่าน ซึ่งดิฉันเชื่อว่า3ท่านเนี่ยจะสามารถนำพาให้ดิฉันนะคะไปประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน เพราะว่าเพียงแค่เรามีหนึ่งความฝันอันบรรเจิด ย่อมก่อเกิดศรัทธาอันแรงกล้า Crown Star ไม่ยากหากฝ่าฟัน เราเท่านั้นลิขิตชีวิตเรา แล้วพบกันที่ตำแหน่ง Crown Star Director ค่ะ